เพชรปตอพบกับเหงียนภูไทยมุมน้ำเงินจากประเทศ
ไฮลักรีโวโอ้โห
แหมแล้วต่อยที่นี่ก็ไม่เคยชนะคะแนนใครซะด้วยครับเจ้าพระยาเพชรปตอครับ
ที่พูดภาษาไทยชัดเจนครับ
นั่นนะครับโอ้โห
โอ้โหไม่ทำอาหารการกินรูปร่างโครงสร้าง
นั่นแหละครับขวา เข้าไป โอ้โหลูกนี้ครับดึงหลบ
พลาดเป้าแน่ครับ
โอ้โหลูกนี้ครับไป
ไม่มีเกมการพนัน เราเพียงโอ้
ชมภาพช้าครับ
ดูแข้งซ้ายของเจ้าพญาเพชรปตอนะครับ เตะแต่ละดอกแม่อร่อยแข้งอร่อยคำพอดีครับปลายปลายเท้าครับสัญญาณเตือนหลายดอกแล้วนะครับแล้วหลอกวางล่างครับ พอวางล่างแล้วขึ้นบนเลยครับโอ้โห แม่ มุมนี้ดูครับเตะแบบคล้ายๆตวัดสองชั้นนะครับ
เจ้าพญาเลยละครับต้องระวังให้มาเอาโดนอีกแล้วครับโอ้โห แหมหลบเท่าไหร่ก็หลบไม่พ้นครับ
ลีลาของเจ้าพญาเพชรปตอนี่ถ้าเป็นคุณหมอก็ประเภทไม่เลี้ยงไข้เลยนะครับ
วางหลบ
ทำไมทำไมถึงมาบ่อยครับ
มวยต่อยสนุกแล้วครับ ต้องมาแบบนี้ครับเจอแบบนี้อ้าลูกนี้
แม่เจ็บไปหมดแล้วนะครับเจ็บไปหมดแล้วครับ ทำท่าจะยางแตกแล้วครับ ยางขวาหน้าครับ ต้องดึงขาหลังกลับแล้วครับ เหงียนภูไทย
แม่แล้วดูครับแกเล่นล่างแล้วเดี๋ยวอาจจะเผลอๆมีตวัดขึ้นบนครับนั่นนะครับโอ้โห
โอ้ ย
เจออีกแล้วครับ
ก้านคออีกแล้วครับ ทั้งล่างทั้งบนครับโอ้โหทนทายาทครับพอแล้วครับแม่ถูกต้องครับเบาบอย
เอาละครับนี่ครับล้วงมาเสียบครับ และนี่ครับขึ้นก้านคอครับล้มทั้งยืนเลยครับลูกนี้ แม่เด็ดขาดจริงๆครับแข้งซ้ายของเจ้าพญา ออกทีไรนี่ได้เสียวได้ลุ้นตลอดครับนี่ครับเตะล่างให้พะวงครับแล้วก็ขึ้นบนครับ
โอ้โห อย่างว่าครับฐานล่างมันโยกเยกแล้วครับพะวงไปหมดแล้วครับ มาทั้งบนมาทั้งกลางมาทั้งล่างเลยครับโอ้โห